สวัสดีครับ พบกับผมเจมส์เพนซี่อาริเอะจังนะครับ รายการที่คนเกรียนๆเขาดูกันนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาสอนโหลดแอปทำให้เครื่องลื่นไหลนะครับ ก็แอปนี้หาโหลดได้ตาม SHAREit นะครับ SHAREit คืออะไรนี่นะครับ นี่ครับ SHAREit โอเคครับ ให้เราดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเสร็จ เราดาวน์โหลดแล้วติดตั้งแล้ว ก็กดเข้าแอปนะครับ แอป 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 เนี่ยครับ แอปนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ แอปอะโอเค อย่างแรกให้เราติ๊กอันนี้ออกครับ หรือคุณจะติ๊กอันนี้ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ แล้วทำให้ให้ แล้วทำการกดเลือกสามอันนี้ ถ้าผมให้ผมแนะนำนะครับ ผมจะเลือกอันสอง ทำให้เครื่องธรรมดาแบบปกติขึ้น แล้วกดเปิดเลยครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเปิดเลยครับ มันทำการเปิดจาก แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้มันจะมีการทำการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอเค ทำการออกเลยครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว ง่ายๆ อ่า ง่ายไหมล่ะ ขอ นั้นผมกับผมเจมส์ขอจบคลิปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย